สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็เจอกันกับหมอซีเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องของเพื่อนๆกัน เรามาดูกันนะคะว่า คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงทั้งหมดอาจจะ ตรงบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็เลือกรับแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นบวกนะคะ ถ้าฟังแล้วอึดอัดฟังแล้วไม่เข้าใจก็เลื่อนผ่านได้เลยแสดงว่าไม่ใช่คลิปของเรานะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ การสนับสนุนทุกๆช่องทางเลยทั้งการรับชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Super Thanks เป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ พร้อมทั้งค่าน้ำชากาแฟที่เอาเข้าบัญชีส่วนตัวนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวอยากจะเช็คพลังงานก็จองคิวได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะสแกนพลังงานนะคะ เจ็ดจักระเคลียร์ชำระล้างนะคะ เส้นทึบเส้นมืดเส้นดำที่มันยังเกาะอยู่นะคะถ้าถึงวาระแล้วก็อันนี้ก็เช็คคิวได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะเรียนอ่านไพ่ทาโร่นะคะ แบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ มีแบบกลุ่มแล้วก็แบบเดี่ยวนะคะ อันนี้ก็ลงทะเบียนเรียนได้ รอบถัดไปจะเป็น 26 27 28 มีนาจะเป็นกลางวัน แล้วก็เป็นเดือนเมษาเลยนะคะ ก็จะเป็นสอนไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีแบบพื้นฐาน เน้นไปในเรื่องของพลังงาน เรื่องของจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็สอนการทำคลิป การทำช่อง การสร้างรายได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวตนของเพื่อนๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวดูไพ่ตัวเลขก่อนละกันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่ามีสิ่งใดในวันนี้ที่คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ จำเป็นจะต้องได้รู้นะคะจำเป็นจะต้องได้ทราบ เบื้องลึกเบื้องหลังของสิ่งที่เป็นอยู่ ขอให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลอยู่นะคะ ช่วยส่งสารผ่านออกมาผ่านทางหน้าไพ่ให้เปิดให้ได้รู้ ให้เปิดให้ได้เห็น นะคะ แล้วก็ขอให้เกิดประโยชน์มากที่สุด นะคะถ้าหากว่าก้าวล่วงประการใดแล้วก็ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ มาดูตัวตนของเพื่อนๆกันก่อนให้ตัวเลขเล่าเรื่องก่อนนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นหมายเลข5นะคะ หมายเลข5ณเวลานี้ สีรู้สึกว่าเหมือนคุณเพิ่งผ่านอะไรบางอย่างมา เอาจริงๆ ถ้าในเรื่องของไพ่ทาโร่หมายเลข5เป็นไพ่ที่ เขาเรียกว่า มันเป็นช่วงที่เจอบางอย่าง เพื่อให้เราได้เกิดสติและปัญญา ได้เกิดองค์ความรู้ รู้แจ้งลึกซึ้งกับสิ่งที่ เราได้เจอนะคะ เหมือนแบบเจอมาเพื่อให้เรามีประสบการณ์ตรงกับสิ่งนั้น แล้วหมอซีรู้สึกว่าคุณเกิดปัญญารู้แจ้ง นะคะ เป็นไพ่ของครูบาอาจารย์ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นไพ่ของผู้ที่อาจจะต้องมีภารกิจบางอย่างในการออกมาชี้แนะนำทางคนอื่น จากสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้ ผ่านมันมาด้วยตัวของเราเองค่ะ หมายเลข4นะคะ 4554ด้วยเนาะ หมายเลข4ก็เป็นไพ่ของ The Emperor เนาะ เป็นไพ่ของความมั่นคง ความหนักแน่น ความตั้งมั่น ความตั้งใจ อำนาจบารมี ในการขับเคลื่อน ในการที่จะไปสู่สิ่งที่ตั้งหมายไว้ มีความเป็นผู้นำ นะคะ กำลังจิตใจหนักแน่นมั่นคง ถ้าคิดที่จะทำอะไรแล้วก็ ชัดเจนนะคะ ไม่อ่อนไหวต่อสิ่งที่เข้ามากระทบ นะคะ แน่นอนนะคะ น่าจะเป็นคนที่เก่ง เลยแหละ แล้วก็มีองค์ความรู้ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่กำลังขับเคลื่อนนะคะ หมายเลข7 มีอุปสรรคเข้ามาแน่นอน แต่การที่อุปสรรคเข้ามามันเหมือนเป็นของขวัญสำหรับคุณ มีอุปสรรคเข้ามาทำให้คุณเกิดสติปัญญา ทำให้แข็งแกร่งมากขึ้น ทำให้กล้าหาญมากขึ้น ผ่านประสบการณ์ทุกอย่างมาทำให้คุณแบบ ยิ่งก้าวกระโดด ยิ่งคุณเจอประสบการณ์ที่มันยากลำบาก อุปสรรคมากเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้คุณเหมือน คุณได้ชาร์จพลังมากขึ้นนะประมาณเนี้ย เพราะทุกครั้งที่คุณเจอมันทำให้คุณเกิดสติและปัญญา คุณเรียนรู้กับสิ่งที่มันเข้ามานะประมาณนี้เนาะ หมายเลข8จริงๆอ่ะไพ่ของคุณไม่ธรรมดาเหมือนไพ่นักรบ เหมือนไพ่ของคนที่ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาคุณก็ผ่านมันด้วยตัวเอง มีสติปัญญา เฉียบคมหลักแหลมฉลาด เอาอยู่ทุกสถานการณ์ เอาอยู่อ่ะบทอะไรมาคุณก็ผ่าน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 นะคะประมาณนี้ หมายเลข2แล้วก็อาจจะเป็น ไพ่นักพยากรณ์ได้เนาะคนที่เขาเรียกว่ามีเซนส์มีสัมผัสแน่นอนว่าบางทีมันฉลาดไม่พอนะคะฉลาดอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความเฉลียวต้องมีความ รู้ทันคนด้วยอ่านคนให้เป็นถูกไหมคะมองเห็นเบื้องลึกเบื้องหลัง นะคะยิ่งใครที่มาทางสายพลังงานก็จะเข้าใจเลยว่าความสำคัญของการเปิดเซนส์เปิดตาที่3มันสำคัญมากๆนะคะเพราะบางอย่างเรามองแค่ตาเนื้อเนี่ยไม่ได้มันต้องมองลึกเข้าไปมากกว่านั้น นะคะ ไม่งั้นเราจะกลายเป็นเหยื่อ ทันทีนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้หมอซีรู้สึกว่าเซนส์ของคุณมันเปิดมากขึ้นในตอนนี้นะคะ เซนส์สัมผัสการหยั่งรู้นะคะ โอเคมาดูตัวตนของเพื่อนๆนะคะ หมอซีขอใช้ไพ่ทาโร่แล้วกัน ขอดูไพ่ทาโร่ ขอดู10ใบแล้วกันเนาะ ขอดูตัวตนดูไพ่10ใบนะคะ ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ภาพรวมนะคะ ชะตาชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นยังไง มี6เหรียญเนาะ เห็นไหมคะไพ่สเตรนขึ้นมาอีกแล้ว ไม่ธรรมดาวันนี้เป็นคนเก่งเก่งมากๆเลยนะคะ เอาอยู่ทุกสถานการณ์แน่นอนคุณจะต้องเจอบทหนักนะชีวิตของคุณอะใช่ไหม <laughs> ลองกลับมาย้อนถามตัวเองนะคะ เหมือนคุณจะต้องเจอบทหนัก ไพ่ไปโดนอะไร คุณจะต้องเจออะไรเข้ามาแบบ มันจะเหมือน up level ขึ้นเรื่อยๆอะ ใช่แต่ทุกอย่างที่เข้ามาเพื่อให้คุณ เข้าใจและเรียนรู้กับตรงนั้น แล้วก็ยกระดับตัวเอง กลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง กลายเป็นคนที่กล้าหาญ กลายเป็นคนที่นิ่งมากขึ้น นะคะ ความนิ่งสยบทุกปัญหาที่เข้ามา มีสติปัญญาเรียนรู้กับตรงนั้นไปได้อย่างเงี้ย คุณเอาอยู่อะประมาณนี้คุณเอาอยู่นะไพ่หมดซีไม่รู้ไปโดนอะไร คุณเอาอยู่กับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันมีบางอย่างเข้ามาแน่นอนในตอนนี้ แต่มัน ทำอะไรคุณไม่ได้ ประมาณนี้อะค่ะ โอ้ มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของคู่ไหม <laughs> มันมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคู่รักหรือเปล่าไม่รู้นะคะ หรือมันก็คุณอาจจะเพิ่งผ่าน ในเรื่องของจักระที่4ก็ได้กับความรักความสัมพันธ์ ก็ได้หมดนะคะ ทั้งคู่รักหรือความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นๆ กับคนที่เรารักคนที่เราไว้วางใจ อาจจะเกี่ยวกับตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าเห็นไหมคะ ตรงนี้เนาะ 3ดาบขึ้นมาเลยนะคะ แสงอาจจะสะท้อนนิดนึงนะคะ จริงๆก็คือเจอบททดสอบนั่นแหละหมอซีว่า หนึ่งเหรียญก็ขึ้นมา ก็ขึ้นมาอีกแล้วเนาะหมายเลข4นะคะ ก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรนะ พลังงานของเพื่อนๆและเป็นคนที่เขาเรียกว่าเดินตามหัวใจของตัวเอง หนักแน่นมากเลยกับเส้นทางเดินของตัวเอง โดยภาพรวมทั้งหมดอะคือหนักแน่นกับเส้นทางเดินของตัวเองมากๆเลย แล้วก็เซนส์เปิดแล้วด้วย นะคะ สัมผัสของคุณมันละเอียดลึกซึ้งมากขึ้น เห็นในทุกๆมิติ ตรงนี้คนที่เห็นในทุกๆมิติสัมผัสได้ละเอียดนะคะ มันจะทำให้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังกับสถานการณ์รอบๆตัวเรากับผู้คนรอบๆตัวเรา เราจะไม่กลายไปเป็นเหยื่อ นะคะ ก็ประมาณนี้มันเป็นช่วงที่มันต้องสู้ต้องไฟอะค่ะ แต่คุณต้องเขาเรียกว่า ไม่ว่ายังไงคุณก็ชนะโอโมซีรู้สึกแบบนี้ เหมือนตัวของคุณมันมีอะไรหลายๆอย่างในตัวเอง มันถ้ามองว่ามาเล่นเกมอะถ้าคุณมาเล่นเกมลงมาเล่นเกมชีวิตอะ คุณก็เหมือน ไอเทมของคุณอะคุณไปเก็บอะไรมาเต็มไปหมดแล้วอะในกระเป๋าของคุณอะ ประมาณเนี้ยมันเหลือแค่คุณกลับไปเอามาใช้ ยกตัวอย่างนะพลังงานวันเนี้ย แล้วมันก็พร้อมสู้ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วคุณก็ชนะแน่นอนวาซีรู้สึกอย่างเงี้ย เหมือนคนที่ไม่ได้กลัวอะไรแบบมันดูมีความมั่นใจในตัวเองอะค่ะ ถึงคุณอาจจะไม่ได้ มันอาจจะยังไม่ได้เห็นประจักษ์ด้วยอะไรก็ตามแต่ด้วยภายนอกอะค่ะแต่คุณเหมือนมี มีอะไรในตัวมีของในตัวมีของดีในตัว นะคะ และมันดูมีเป้าหมายที่ชัดเจน และสิ่งที่หัวซีมองเห็นคือ เหมือนคุณกำลังไปคว้าอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะมันมีหนึ่งเหรียญขึ้นมาคุณกำลังไปคว้าอะไรบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับกายภาพ เกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับการสร้างสิ่งที่มันจับต้องได้ แต่สิ่งที่คุณต่อสู้อ่ะมันไม่ได้แค่ต่อสู้กับ คือแรงเสียดทานที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณ กับการที่คุณจะเดินไปคว้าตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ ท้าทายว่าเรียกว่าอย่างนี้ละกันดูท้าทาย แต่คุณก็เอาอยู่ประมาณนี้ค่ะแล้ววาซีมองเห็นว่าเห็นไหมคะ ยังไงคุณก็ชนะเอาจริงๆนะคะ ถึงคุณจะเจ็บหนักหรืออะไรก็ตามแต่แล้ววาซีก็รู้สึกว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะชนะมันประมาณเนี้ยในสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ อุปสรรคหรืออะไรก็ตามแต่ยังไงคุณก็ชนะ มันเหมือนเป็นความรู้สึกของคนที่ เอาจริงๆพลังงานวันนี้อาจจะไม่กลัวตายเลยก็ได้ นะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยอะไรบางอย่างที่ อาจจะรู้วัตถุประสงค์ของตัวเองแล้วก็ได้ในการลงมาเกิดนะคะ เพราะว่าตัวไพ่อัศวินถือถ้วยคือไพ่ของคนที่เดินทางตามหัวใจของตัวเองจิตวิญญาณภายในถูกไหมคะ มันดูหนักแน่นอะมันดูมั่นคง มันไม่ได้ดูอ่อนไหว คุณไม่ได้ไหลไปตามภายนอกนะคะ คุณมีความชัดเจนกับสิ่งที่คุณเดินทาง ทีนี้น่ะ หัวข้อของเราคือ คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดใช่ไหม มันมี9เหรียญกับ7ถ้วยขึ้นมาประกบกันเลยนะ สิ่งที่มองเห็นสเต็ปแรกอะ หลายสิ่ง 7 อย่างขึ้นไป เลยนะ แต่ว่ามันจะมีทั้ง คือมันเหมือนกับ หลังจากนี้ชีวิตของคุณสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามา มันทุกด้านเลยนะคะ ทั้งชื่อเสียง ทั้งเงินทอง ทั้งอำนาจ ทั้งบ้าน ทั้งรถ ทั้งที่ดินทุกอย่างเลย และมันก็พ่วงมาด้วย เขาเรียกว่างูอสรพิษนะคะ เหมือนพลังงานในการดึงดูดของคุณมันเยอะมาก แล้วก็ แสงสว่างของคุณมันก็สว่างจ้า เพราะฉะนั้นคุณจะดึงดูดเหมือนคุณจะอยู่ในจุดที่คนทุกคนเขาเห็นว่าคุณเป็นใครประมาณนี้ค่ะ หลังจากนี้นะ คนจะเห็นว่าคุณเป็นใคร คุณมีอะไรในตัว คุณมีอะไรให้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วย อย่างนี้ดีกว่า มันก็จะมีทั้ง คนที่ตั้งใจที่จะมาเอาอะไรบางอย่างจากคุณไป มาเอาแสงจากคุณไปประมาณนี้ค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับ มันจะเห็น มันจะปิดไม่มิดแสงสว่างของคุณ หรือสิ่งที่คุณมี ศักยภาพของคุณ อะไรในตัวคุณของดีอะที่หมอซีบอกว่าของดีในตัวของคุณอะมันจะปิดไม่มิด เพราะนั้นสิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามามันเหมือนกับมันจะมีบางอย่างที่ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ทีนี้ครูบาอาจารย์อาจจะกำลังผลักให้คุณไปเปิดเซนส์สัมผัสให้มันมากขึ้นก็ได้ เพื่อให้คุณได้มองเห็น ในทุกๆสถานการณ์ที่เข้ามาหาคุณหลังจากนี้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าช่วงนี้ครูบาอาจารย์ผลักให้คุณมาเข้าเส้นทางพลังงาน มาเปิดเซนส์มาเปิดสัมผัส โปรเทคพลังงานตัวเองให้เป็น ไหม ให้ปฏิบัติมากขึ้นไหม ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าคุณกำลังจะก้าวไปสู่จุดที่คุณกำลังจะดึงดูดหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งสิ่งที่มันดี ทั้งเงินทอง ทั้งชื่อเสียง ทั้งผู้คนที่เข้ามาสนับสนุน เข้ามาอุปถัมภ์ คนของคุณจริงๆ และมันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเห็นและเขารู้แล้วว่าเขาจะมา คุณมีอะไรของดีอะไรในตัว แล้วเขาอยากจะมาได้ตรงนี้จากคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เปิดเซนส์สัมผัสไม่เปิดตาที่3คุณจะมองไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะหมอซีว่า เนี่ยค่ะ เพราะตัวคุณเองเหมือนมีบางอย่างในตัวที่สามารถที่จะให้อะไรบางอย่างใครได้ มีบางอย่างที่ทรงคุณค่าในตัวคุณอะหมอซีไม่รู้ว่าอะไรนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ก็ถ้าเป็นพลังงานของเพื่อนๆหมอซีว่าก็คงจะเข้าใจนะ เพราะส่วนมากคนมาดูคลิปหมอซีก็จะเป็นคนที่ ฝึกปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ บางคนก็จิตละเอียดละกำลังเข้าสู่จุดของการใช้พลังงานนะคะ บางคนก็เพิ่งเข้ามา ถ้าฟังไม่เข้าใจก็ฟังไปก่อนเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา คุณกำลังดึงดูดนะคะ ไม่ใช่กำลังจะ ตอนนี้แสดงว่าคุณดึงดูดแล้วนะ พลังงานของคุณเริ่มดึงดูดเข้ามาแล้วนะคะ ลองสังเกตดูหลังจากนี้นะคะว่ามันจะมีอะไรขับเคลื่อนรอบๆตัวเรา ใครจะเข้ามา มันจะมีสถานการณ์อะไร ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันเกิดขึ้นมันมีเหตุและผล นะคะ ของมันเนาะ คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ Temperance Four of Wands สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้า ความมั่นคงเนาะ ความมั่นคง การสร้าง ความมั่นคง การสร้าง แสดงว่า มันจะมีหลายๆอย่างขับเคลื่อนมาหาคุณ เพื่อนำคุณไปสู่การสร้าง หรือ เป็นคนที่จะมาร่วมสร้างก็ได้ ประมาณนี้ เป็นคนที่จะมาช่วยคุณ ปักเสาอะค่ะ ตั้งเสาสี่เสาอะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ คุณมีบางอย่างที่คุณจะสร้างจะทำไหม สิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาคือ คนหรืออุปกรณ์ปัจจัยที่จะได้สร้างเนี่ยค่ะ สี่ไม้เท้าอะค่ะ มาร่วมสร้างอะ จะมีทั้งคน มีทั้งปัจจัย ปัจจัยก็คือทุกอย่างอะที่คุณจะใช้สร้างค่ะ คุณกำลังดึงดูดเข้ามาอยู่ในตอนนี้ ผู้คนด้วยนะคะ มองออกไหม ถ้าคุณจะสร้างอะไรบางอย่าง คุณสร้างคนเดียวไม่ได้หรอก ถ้ามันเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้ถูกไหมคะ อันเนี้ยมันจะดึงดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามาให้คุณได้สร้างบางอย่างได้ นะคะ The Hangman Knight of Wands คุณกำลังดึงดูด Knight of Wands Ten of Swords ก็ขึ้นมา คืออะไร คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามา Page of Cup Ace of Cup คืออะไร The Strength แล้วก็ Temperance คือเหมือนกับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้าย มีการเปลี่ยน แล้วมันก็มีบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึง เหตุการณ์มันจะค่อยๆเป็นไปนะคะ เวลามันขับเคลื่อนเนาะ เวลามันมีการเปลี่ยนหรือขับเคลื่อนอะ บางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดไว้ แสดงว่ามันมีบางอย่างที่คุณจะสร้างที่หมอซีบอก มันมีกลุ่ม มันมีทีม มันมีบางอย่างที่เป็นเป้าหมายใหญ่ของคุณ แต่ทีนี้ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงเนี้ยค่ะ มันจะทำให้คุณ มันจะมีการขับเคลื่อน มันจะมีการขับเคลื่อน มันจะไม่ได้หยุดนิ่ง คุณจะไม่ได้อยู่ที่เดิมด้วยซ้ำนะคะ คุณจะไม่ได้อยู่ที่เดิม ไม่ได้อยู่ในบทบาทเดิม ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิม มันมีการเลื่อนขึ้น มันมีการเลื่อนระดับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ค่ะ สิ่งที่คุณจะเห็นนะคะ คุณจะเจอ คือเหมือนตาที่สามของคุณมันก็จะเปิดมากขึ้น การเห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของสิ่งที่เป็นอ่ะ มันจะมากขึ้น แล้วหลายๆอย่างมันจะเปิดเผยให้คุณได้เห็น มันจะมีทั้งบางอย่างที่ออกไปจากชีวิตของคุณ และจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ให้คุณรอดูนะคะ เหมือนไพ่บอกประมาณนี้นะ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม สิ่งที่ไพ่บอกวันนี้คือคุณเอาอยู่ เพราะนี่คุณคือสิ่งที่คุณจะดึงดูด สิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ชีวิตของคุณเจออะไรที่มันดูแบบ ดูหนักอะ ดูเหนื่อย ดูยากลำบาก ดูวุ่นวายเหลือเกิน มันเป็นช่วงเวลาคัดคนละกัน คัดคนแล้วก็ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่อะค่ะ สิ่งที่ครูบาอาจารย์บอกคือให้รอดู คุณจะได้เดินหันหลังจากบางอย่าง หรือมันจะได้เดินหันหลังจากบางสิ่ง หันหลังให้กันนะคะ แยกจากกันอย่างเงี้ย มันเหมือน10ดาบของคุณน่ะ เขาเรียกว่าเหมือนคุณหมดเคราะห์ หมดอะไรนะ หมดทุกข์ หมดโศก หมดเคราะห์กรรมแล้ว แล้วก็มันเป็นจุดที่ต้องแยกจาก สิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่มัน toxic 10ดาบอะค่ะ เจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็ตามแต่ที่ตามคุณไม่หยุดไม่หย่อนหรือเคราะห์กรรมที่คุณรู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสอะหมอซีว่ามันจบเพราะคุณมีการเลื่อนชั้น พอเลื่อนชั้นปุ๊บอะค่ะ มันแยกชั้น พอมันแยกชั้นสิ่งเหล่านั้นจะหลุดออกไป ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เหมือนคุณเป็นอิสระแล้วค่ะตอนนี้ ทีนี้ครูบาอาจารย์บอกว่าให้คุณรอดูว่ามันจะเป็นยังไง คือคุณไม่ต้องทำอะไร แค่ให้รอดูว่าอะไรมันจะแยกชั้นออกไป มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ หรืออะไรจะเข้ามาใหม่ ซึ่งถ้า สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น มันจะเอื้อไปสู่การสร้างหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำ ให้คุณรอดูประมาณนี้นะคะ ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณดึงดูดเข้ามาเอง นะคะ คือไม่ต้องทำอะไร ไหลไปตามกระแสแล้วก็รอดูประมาณนี้ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนบ้างนะคะ โอเค ขอดูอีกนะคะว่า <coughs> คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตนะคะ เรารู้สึกพลังงานของคุณเหมือนมันหลุดพ้นแล้วนะคะ ทีนี้ก็เหมือนแค่ให้เห็นว่าให้รอดูอ่ะ ให้รอดูว่ามันกายภาพเนี่ยมันจะเปลี่ยนแบบไหน มันไม่ใช่ปุบปับฉับพลัน นะคะ ทางสายพลังงานเราจะใจร้อนไม่ได้นะคะ อดทนรอให้เป็น นะคะ ทำพลังงานตัวเองให้ดีแล้วก็รอดูให้มันเป็นไป ให้พลังงานทำงานด้วยตัวของเขาเอง หมอซีเห็นคอมเมนต์คลิปก่อนเนาะ ที่บอกว่าคนที่ทำผิดทำไมไม่เห็นเขามาบอกความจริงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จำได้ละ ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาบอกความจริง อย่างที่บอกว่าเวลาเราเซนส์หรืออะไรเราเปิดเราเห็นแล้ว เรารู้ชัดเจนแล้วว่ามันอะไรเป็นยังไง เขาจะพูดหรือไม่พูดนั่นก็คือเรื่องของเขาแล้ว นะคะ เพราะว่าหาก เราได้ทำสิ่งใดที่มันผิดแล้วอ่ะ สิ่งที่จะตัดกรรมจริงๆคือการสำนึกผิด การยอมรับผิด ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้นั่นมันคือเรื่องของเขา เราก็ให้เขาเรียกว่าให้พลังงาน ให้พลังกรรมเป็นตัวขับเคลื่อน เอง พลังงานเขาจะมันโกหกกันไม่ได้ มันจะคัดของมันเอง ถ้าเมื่อไหร่มันแยกชั้น มันแยกกันแล้วอะค่ะ มันคนนึงเลื่อนขึ้น แต่คนนึงไม่ได้เลื่อนขึ้นอย่างเงี้ย พลังงานนึงไม่ได้เลื่อนขึ้น ยัง มีแต่พลังงานลบ พลังงานที่แบบ ที่มันไม่โอเคอะ มันก็แยกกันแล้ว มองออกไหมคะ เราก็ไปของเราเรื่อยๆอะค่ะ ส่วนพลังงานนั้นไม่ไปก็ไม่เป็นไร ไหมคะ ก็ พลังงานเขาจะ ทำงานของเขาเอง ขอแค่เราชัดเจนว่า เราจะไปยังไง เส้นทาง 1 2 3 ของเราจะเป็นยังไง แค่นั้นเลยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมายอมรับผิด หรือมาสารภาพอะไรนะ สำหรับข้อความนั้นนะ หมอซีเห็นคอมเมนต์เนาะ ในส่วนของเราก็คือถ้าเขาทำผิดกับเรา เราเห็นแล้วชัดแจ้งแล้วชัดเจนแล้ว เราก็แค่อโหสิกรรม ขอตัดวาระกรรม อย่าได้ยึดโยงยึดติดกันอีกต่อไปเลยนะคะ ให้มันเป็นพลังงานแห่งความรักความเมตตา เท่านั้น แต่เราก็ต้องรักตัวเองให้เป็นสิ่งไหนที่มันจะเกิดอันตรายกับเรา สิ่งไหนที่มันไม่ได้เอื้อประโยชน์มันจะฉุดพลังงานของเรา ก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปเกี่ยวข้อง อันนี้คือการรักตัวเอง โอเคคะ แต่ไม่ได้ให้ไปโกรธไปเกลียด อโหสิกรรมตัดกันไป นะคะ ประมาณนี้ดูไปตามสเต็ป มาดูต่อนะคะว่า อะไรนะ <laughs> คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาใช่ไหม มาดู Seven of Cups ขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ หลายสิ่งนะ พอซีว่าหลายสิ่งนะคะ หลายสิ่งอะ ทั้งทรัพย์สินเงินทองด้วย ทรัพย์สินเงินทองของถูกใจ คนอุปถัมภ์ค้ำชู แล้วก็ คนที่จะมาเกื้อหนุนคุณ อำนาจบารมีชื่อเสียง และก็ <laughs> เหมือนกันกับที่พูดตอนแรกเลยค่ะ มันมี7ถ้วยกับ1ไม้เท้าอะ มันก็จะมีคนที่ ตั้งใจที่จะ คือเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณอะ แล้วก็เขาเห็นแล้วอะค่ะ แล้วก็กำลังเข้ามาด้วย รู้สึกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราหัวข้อเราคือคนกำลังดึงดูดใช่ไหม แสดงว่าเขาเห็นและเขาก็กำลังจะเข้ามา มาเพื่อมาเอาบางอย่างจากคุณ เห็นมาเอาบางอย่างของมีค่าในตัวของคุณ คุณมีอะไรอะค่ะ มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้หมอซีว่าคุณต้องตั้งใจในการฝึกฝนกำลังจิตของคุณแล้วแหละ ต้องเปิดเซนส์เปิดสัมผัสให้มันชัดเจน นะ เพราะว่ามันเหมือนจะมีคุณเหมือนกำลังจะได้ทำงานใหญ่บางอย่าง แน่นอนเนาะ มัน มันก็ต้อง เรียนรู้กันต่อไป เพราะเหมือนกับพลังงานของคุณน่ะ มันเป็นพลังงานที่เหมือน Hangman อะเขาเรียกว่าอะไรอะ การที่คุณจะ up level ของคุณขึ้นไปสู่ระดับที่สูงอะคุณจะต้องได้เจออุปสรรคก่อน เหมือนเจอบางอย่างเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ก่อน พอคุณได้เรียนรู้กับสิ่งนั้นปุ๊บอะคะคุณจะขยับขึ้นไปอีก คุณจะโตขึ้นไปอีก คุณจะโตขึ้นไปอีก การที่คุณได้เจอปัญหาอุปสรรค เจอผู้คนที่มาเป็นบททดสอบให้คุณอะมันเหมือนเป็นของขวัญให้กับคุณเลยนะคะ พลังงานวันนี้นะ <laughs> อาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนคนอื่น แต่คุณจะโตมากกว่าคนอื่น คุณจะไปไกลแบบสุดๆ มันมีความที่ เหมือนสิ่งที่คุณกำลังจะไปอ่ะ มันต้องใช้ความแข็งแกร่งกล้าหาญอำนาจบารมี แม้แต่เรื่องของทรัพย์สิน คือทุกอย่างอ่ะ เหมือนคุณจะมีทุกอย่างอะค่ะพลังงานวันนี้มันมีตั้ง7ถ้วยเนาะ ก็ต้องยอมรับว่าการที่คุณจะไปโตแบบนั้นน่ะ มันจะต้องมีอะไรเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ ไม่งั้นคุณจะโตแบบนั้นไม่ได้ เนี่ยคือพลังงานของคุณ มันมีโปรเจกต์ใหญ่รอคุณอยู่ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่หมอซีรู้สึกว่าคุณไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรอ่ะ คุณดูสนุกกับมันด้วยซ้ำ อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาหนึ่งที่เจอปัญหาอุปสรรค อาจจะมีเหนื่อย มีท้อ มีแท้ แต่คุณเหมือนเอาอยู่ คุณมีไพ่สเตนขึ้นมาเก่งนะคะ วันนี้เก่งมาก ไม่รู้ว่าพลังงานใครนะ อยากเจอมากเลยวันนี้ดูเก่งอะ ดูเก่ง ดูเป็นนักรบ ดูโชคโชน ผ่านขวากหนาม ผ่านบาดแผลมาเต็มตัว แล้วมันมีอะไรในตัวเองของคุณเยอะมากอะค่ะ จากประสบการณ์ของคุณนั่นแหละ ผ่านมาด้วยตัวเองด้วย บางคนแทบจะเหมือนปรึกษาใครไม่ได้ ไม่มีใครเข้าใจ คนที่ให้กำลังใจคุณได้ดีที่สุดคือตัวของคุณเอง พลังงานวันนี้นะคะ หมอซีจะบอกเลย เหมือนคุณจะต้องเป็นที่พึ่งพาให้กับคนอื่นในการต่อไป ถ้าจะหาคนที่ มาช่วยคุณหรือแบบ คุณอยากได้ใคร หมอซีรู้สึกว่าไม่มี เพราะตัวคุณเองเหมือนจะไปอยู่ในจุดที่ จะต้องเป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาให้กับคนอื่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็หมอซีก็ไปแล้วนะคะ เจอกันในแรนดอมถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ